AARON ไส้กรองพรีเมียมคุณภาพอะไหล่แท้ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง รับแรงดันน้ำมันได้สูง ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมี กรองสิ่งสกปรกในน้ำมันได้สูง สิบ ไมครอน กระบอกกรองเคลือบกัลวาไนซ์ทนต่อความดันป้องกันการกัดกร่อนและสนิม วาล์วบายพาสคงประสิทธิภาพการกรองและไหลผ่านของน้ำมันเครื่องได้ดี วัสดุกรองคงรูปและสามารถกรองสิ่งสกปรกได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แกนกลาง รูปทรงเกลียว ช่วยให้ระบบการไหลเวียนน้ำมันทำงานได้ดี วาล์วป้องกันการไหลย้อนกลับ ป้องกันการไหลย้อนกลับของน้ำมันที่สกปรก ซีลยางกันน้ำมันรั่ว ยางเกรด โอ อี เอ็ม มีความยืดหยุ่น ทนต่อความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ฝาปิดหน้าแปลน ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง ป้องกันการรั่วซึม AARON ไส้กรองพรีเมียม คุณภาพอะไหล่แท้